อยู่วัดปากน้ำครบ6 เดือน พระเจริญก็ยังไม่ได้วิชาธรรมกาย จึงเกิดความรู้สึกเบื่อหน่ายและท้อแท้ ที่ตั้งใจว่าจะจำพรรษาอยู่เสียที่วัดปากน้ำ หากว่ายังเรียนไม่สำเร็จ ก็เลยมีอันต้องล้มเลิก ในที่สุดก็ตัดสินใจว่าจะกลับไปจำพรรษาที่วัดพรหมบุรี ออกพรรษาแล้วจึงค่อยมาเรียนใหม่ ถึงตอนนั้นจิตใจคงจะปลอดโปร่งแจ่มใสกว่าตอนนี้ หลวงพ่อครับ พรุ่งนี้ผมจะกลับสิงห์บุรีนะครับ พระหนุ่มบอกหลวงพ่อสดขณะทำหน้าที่นวดให้ท่าน อ้าว คนไหนเธอว่าจะจำพรรษาอยู่ที่วัดนี้ยังไงล่ะ แล้วทำไมถึงจะกลับ หรือว่าเธอได้ธรรมกายแล้ว ท่านถามทั้งที่รู้ว่าคนเป็นศิษย์ยังไม่ได้สำเร็จวิชาธรรมกายแต่อย่างใด ยังไม่ได้หรอกครับ แต่ผมรู้สึกเบื่อเบื่อยังไงชอบกล เอาไว้ออกพรรษาแล้ว ผมค่อยมาเรียนต่อนะครับ ตามใจเธอก็แล้วกัน สงสัยคงจะคิดถึงโยมยายละสิ ท่านเย้า เมื่อทำหน้าที่นวดให้ท่าน พระหนุ่มมักชวนคุยเรื่องโน้นเรื่องนี้ โดยเฉพาะเรื่องมักกะลีผล ยิ่งสมภารวัดปากน้ำยืนยันว่ามักกะลีผลมีจริง ก็ยิ่งทำให้พระหนุ่มตั้งใจแน่วแน่ว่าจะต้องด้นดั้นไปพิสูจน์ที่ป่าหิมพานต์ให้จงได้ ครับคิดถึงมาก คำตอบของลูกศิษย์ทำให้อาจารย์นิ่งคิดอยู่ชั่วครู่ และจึงพูดขึ้นว่า เราก็ข้องใจอยู่เหมือนกัน ว่าทำไมเธอถึงยังไม่ได้ธรรมกาย ทั้งที่เธอก็สำเร็จฌานมาแล้ว สงสัยจริงๆเชียว ผมคงจะไม่มีวาสนาบารมีเหมือนหลวงพ่อกระมังครับ ไม่มีก็ต้องสร้าง ของอย่างนี้มันสร้างกันได้ ขอให้ตั้งใจจริงเท่านั้น พระพุทธองค์ตรัสสอนไว้ไม่ใช่หรือ มโนปุพังคมา ธัมมา มโนเสฏฐา มโนมยา ธรรมะทั้งหลายมีใจนำหน้า มีใจประเสริฐที่สุด สำเร็จแล้วแต่ใจ ถ้าใจสู้สักอย่าง ก็เท่ากับสำเร็จไปครึ่งหนึ่งแล้ว แม้จะยังไม่ได้ทำ ภิกษุวัย66พูดให้กำลังใจ แต่การทำอะไรก็ตาม จะให้สำเร็จได้ มันต้องใช้เวลานะครับหลวงพ่อ ปลูกข้าวก็ต้องรอให้มันออกรวง ให้เมล็ดแก่จึงจะเก็บเกี่ยวได้ เก็บเกี่ยวเสร็จก็ต้องนำมานวด มาตำ มาหุง จึงจะได้ข้าวสุกมารับประทาน การปฏิบัติธรรมจะให้สำเร็จได้ ก็ต้องใช้เวลาเหมือนกัน ดูอย่างหลวงพ่อยังใช้เวลาตั้ง20 ปี แล้วผมเป็นลูกศิษย์ ถ้าสำเร็จภายใน6 เดือน ก็จะเกินหน้าเกินตาครูบาอาจารย์ ผมไม่ต้องการเป็นศิษย์คิดล้างครูครับ พระหนุ่มหาข้ออ้าง นั่นเป็นข้ออ้างของเธอต่างหาก เพราะเธอก็รู้ว่า ความจริง มิได้เป็นเช่นนั้น หรือเธอจะเถียง สมภารพูดอย่างรู้เท่าทัน พระหนุ่มได้แต่ยิ้มแย่ๆ แล้วแก้ตัวว่า ผมคงจะพูดผิดไป ขอโอกาสแก้ตัวใหม่นะครับ คือผมกำลังจะพูดว่า ผมไม่อยากเป็นอติชาติศิษย์นะครับ ทำไมถึงไม่อยากเป็นล่ะ อติชาติบุตรก็ดี อติชาติศิษย์ก็ดี หากมีในสังคมใด สังคมนั้นก็เจริญ ถ้าเธอเป็นอติชาติศิษย์ได้ เราจะยินดีมาก แต่เอาเถอะ ดูท่าทางเธอเบื่อหน่ายยังไงชอบกล เราจะไม่เซ้าซี้แล้ว อาจจะยังไม่ถึงเวลาของเธอก็ได้ หลวงพ่อสดพูดแบบไม่ได้ยึดติดถือมั่น พระหนุ่มนิ่ง แล้วก็เหมือนนึกอะไรขึ้นได้จึงว่า เป็นไปได้ไหมครับหลวงพ่อ ว่าผมกำลังอยู่ในวัยเบญจเพส เลยต้องมีอันเป็นไปเช่นนี้ เรียนอะไรก็ไม่สำเร็จ จิตใจว้าวุ่นสับสน นี่ถ้าเป็นคฤหัสถ์อาจมีเรื่องมีราวกับเขาถึงกับฆ่ารันฟันแทงกันก็ได้ โบราณเขาว่า คนอายุเบญจเพสต้องระวังตัว ดีไม่ดีอาจตายได้ เพราะว่าตกที่นั่งพระศุกร์เข้า พระเสาร์แทรก เราไม่เชื่อเรื่องอย่างนี้หรอก ถ้าเธอเป็นศิษย์พระตถาคตจริง ก็ต้องไม่เอาชีวิตไปฝากไว้กับสิ่งภายนอก พระพุทธองค์ไม่เคยตรัสสอนว่า ดวงอาทิตย์หรือดวงดาวต่างๆ มีอิทธิพลต่อชีวิตมนุษย์ กรรมต่างหากเล่าที่บันดาลชีวิตสัตว์โลกให้เป็นไป กรรมก็คือการกระทำของตัวมนุษย์เอง พูดง่ายๆก็คือ มนุษย์เป็นผู้ลิขิตตัวเอง ไม่ใช่ดวงดาวมาลิขิต เรื่องนี้ พระพุทธองค์ตรัสไว้ชัดเจน เธอคงจำได้ ยะทิสังวปเต พีชัง ตาทิสัง ละพะเต พลัง กัลยาณการี กัลยาณัง ปาปการี จะปาปกัง บุคคล หว่านพืชเช่นใด ย่อมได้รับผลเช่นนั้น ทำดีย่อมได้ดี ทำชั่ว ย่อมได้ชั่ว สมภารวัดปากน้ำ เทศนาโปรดลูกศิษย์ก้นกุฏิ ขอบพระคุณหลวงพ่อมากครับ ที่ได้เมตตาอบรมสั่งสอนผม ถึงจะไม่ได้ธรรมกาย แต่เวลา6 เดือนของการอยู่ที่นี่ ทำให้ผมได้อะไรอะไร หลายอย่างจากหลวงพ่อ ที่ผมจะนำไปเป็นแบบอย่าง ในการประพฤติปฏิบัติ ผมตั้งปณิธานไว้ว่า จะทำประโยชน์ให้แก่ประชาชน จะไม่ทำให้สมณเพศของผม ต้องเป็นหมัน ดี เราขออนุโมทนา เป็นนักบวช ก็ต้องมีสมณสัญญา กำกับอยู่ตลอดเวลา คนเขาจะได้ไม่ติฉินเอาว่า มาบวช ก็เสียผ้าเหลือง สึกไปก็เปลืองผ้าลาย แต่ผมคงไม่สึกหรอกครับหลวงพ่อ เพราะไหนๆก็ได้ตัดสินใจแล้วว่า จะบวชไปจนตลอดชีวิต พระหนุ่มรีบบอก ครั้นได้เวลาพักผ่อนของสมภาร ท่านจึงทวงถามขึ้นว่า หลวงพ่อบอกว่าจะให้พระผงผม2 กำมือ เอาไปฝากคนที่เขารู้จักหลวงพ่อ ผมจะขอเดี๋ยวนี้เลยได้ไหมครับ ได้สิ นั่นไง ในบาตรนั่น หยิบเอาไป2 กำ พระหนุ่มเอามือล้วงลงไปในบาตร หยิบพระขึ้นมา2 กำ บังเอิญท่านเป็นคนมือใหญ่ แถมนิ้วก็ยาว พระ2 กำของท่าน จึงมีปริมาณเท่ากับ4 กำมือของคนปกติ หลวงพ่อสดอดพูดไม่ได้ว่า เราพลาดไปหน่อย ไม่น่าพลาดเลย มีอะไรหรือครับ พระเจริญถาม ก็เราน่าจะบอกเธอว่า ให้พระสองกำมือนั้น หมายถึงกำมือเรา ซึ่งเท่ากับ1กำมือของเธอ ถ้าเช่นนั้นหลวงพ่อพูดใหม่ก็ได้ครับ ว่าให้4กำมือของหลวงพ่อซึ่งเท่ากับ2กำมือของผม คนเป็นศิษย์พูดแบบไม่ยอมเสียผลประโยชน์ เอาเถอะเอาเถอะ พูดไปก็เท่านั้น กลับไปห้องของเธอได้แล้ว เราจะได้พักผ่อน พระเจริญกราบสมภาร3ครั้ง และจึงเดินกลับห้องของท่าน ผ่านห้องเณรป้อง เห็นกำลังนั่งภาวนา สัมมาอรหังอยู่ ก็นึกสนุก จึงไปหาเทียนมาจุด นำไปลนคางเณร เป็นการแก้แค้น ท่านเอ็นดูเณรป้องเหมือนน้องชาย พรุ่งนี้ก็จะจากกันแล้ว ต้องฝากรักไว้สักหน่อย พระหนุ่มลนอยู่นาน เณรก็ไม่ยอมลืมตา จึงเลื่อนเทียนสูงขึ้น จนเปลวเทียนเลียคางเณร กระนั้นคนที่นั่งขัดสมาธิอยู่ตรงหน้า ก็ยังไม่ยอมลืมตา เสียงตะโกนออกมาจากห้องข้างๆว่า หลวงพี่แกล้งเณรน่ะบาปกรรมนะ ยิ่งเขากำลังปฏิบัติ ก็ยิ่งทำให้คนแกล้งบาปหนักขึ้น ท่านจึงดับเทียนแล้วเดินเข้าห้อง สงสัยนักว่าทำไมเณรน้อยจึงอดทนได้มากมายถึงปานนั้น เข้ามาในห้องแล้วท่านจึงเก็บเครื่องอัฐบริขาร ซึ่งมีจำนวนเท่ากับตอนมาใหม่ๆ ที่จะเพิ่มขึ้นก็คงจะเป็นพระผงรุ่นหนึ่งของวัดปากน้ำจำนวน2กำมือนั่นแหละ เก็บของเสร็จท่านจึงทำความสะอาดห้อง เพื่อคนต่อไปเข้ามาอยู่จะได้ไม่ด่าตามหลังว่า ทำห้องสกปรกเลอะเทอะ ทิ้งไว้ให้เขาต้องมาเป็นภาระ ทำความสะอาดห้องเสร็จจึงส่งน้ำ ตั้งใจว่าวันนี้จะนั่งภาวนาเป็นการส่งท้าย เผลอๆอาจจะได้ธรรมกายในวันนี้ก็เป็นได้ เมื่อปูอาสนะเรียบร้อยและลงนั่งแล้ว ก็พอดีกับเณรป้อง กำหนดออกจากการภาวนา เณรน้อยรู้สึกแสบๆที่ใต้คาง จึงเดินมาหาพระเจริญพูดว่า หลวงพี่เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งนั่ง ช่วยดูคางให้ผมหน่อย ทำไมมันแสบๆร้อนๆชอบกล หรือว่าถูกตัวอะไรมาต่อยตอนที่ผมกำลังนั่งภาวนา เณรน้อยชี้ที่คางตัวเอง ไม่ใช่หรอกเณร เขาเรียกว่าโรคกรรมน่ะ พระเจริญบอกโดยไม่ได้ดู กรรมอะไรครับ เณรป้องสงสัย กรรมสนองน่ะสิ หลวงพี่เอาเทียนมาลนคางเณร ตั้งใจจะล้อเล่น แต่เห็นนั่งไม่รู้สึกรู้สา เลยยกเทียนสูงขึ้นสูงขึ้น จนไฟลามคางเณรนั่นแหละ หลวงพี่ขอโทษด้วยนะ นึกว่าเจ้ากันไป ท่านใช้ศัพท์ภาษาจีน อย่างนั้นเองหรอกหรือ ผมก็นึกว่าตัวอะไรมันมาต่อย เอาละเป็นอันว่าหายกัน ว่าแต่ว่าหลวงพี่เพิ่งจะเริ่มปฏิบัติหรือ กี่ทุ่มกี่ยามแล้วล่ะเนี่ย คงจะสัก4 ทุ่มกระมัง หลวงพี่เพิ่งนวดให้หลวงพ่อเสร็จเมื่อครู่นี้เอง จากนั้นก็มาเก็บข้าวเก็บของ พรุ่งนี้หลวงพี่จะกลับไปสิงห์บุรีแล้วนะ จะกลับไปจำพรรษาที่วัดพรหมบุรีตามเดิม หรือครับ แล้วจะกลับมาอีกหรือเปล่า ผมคงคิดถึงแย่เลย ไม่มีคนคุยด้วย เณรวัย12พูดจากใจจริง คิดว่าออกพรรษาจะกลับมา เพราะหลวงพี่ยังไม่ได้ธรรมกายเลย เณรคงได้แล้วกระมัง ถึงได้ไม่รู้สึกร้อน ตอนที่หลวงพี่เอาเทียนลนคาง ยังไม่ได้หรอกครับ ผมให้หลวงพี่ได้ก่อน แล้วผมค่อยดำเนินรอยตาม อย่าเอาหลวงพี่เป็นตัวอย่างเลย ขอให้ดำเนินรอยตามหลวงพ่อจะดีกว่า หลวงพี่ได้อะไรอะไรจากท่านไปเยอะแยะเลย มีวิชาธรรมกายเท่านั้นที่ยังไม่ได้ พระหนุ่มรีบออกตัว หลวงพ่อท่านไปไกลมากแล้ว ผมคงตามไม่ทัน จริงๆนะครับ ผมรู้สึกทึ่งมากที่ท่านรู้อะไรอะไรได้ ราวกับเป็นผู้วิเศษ อย่างเมื่อวานนี้ โยมผู้หญิงคนหนึ่ง มาร้องห่มร้องไห้กับท่าน บอกว่าผัวเขาหายไป5 ปีแล้ว ไม่รู้ว่ายังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า ให้หลวงพ่อช่วยแผ่เมตตาให้ผัวกลับด้วย หรือถ้าตายแล้วก็ขอให้วิญญาณผัวมาเข้าฝัน หลวงพ่อท่านบอกยังไม่ตายหรอก พรุ่งนี้ก็กลับ ไม่ต้องร้องไห้ เงียบซะ ท่านพูดแค่นี้ แล้วหลวงพี่รู้ไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้น ใครจะไปรู้ ก็หลวงพี่ไม่ใช่ผู้วิเศษอย่างหลวงพ่อนี่นา แต่ผมว่าอีกหน่อย หลวงพี่อาจจะเป็นเหมือนที่หลวงพ่อท่านเป็นอยู่ในเวลานี้ก็ได้ ผมดูโงเ่เฮงแล้ว หลวงพี่ต้องเก่งอย่างหลวงพ่อ เอาเหอะเอาเหอะ ถึงเรื่องที่พูดจะไม่จริง แต่เป็นเรื่องดี หลวงพี่ก็ขอรับไว้ด้วยความเต็มใจ ไหนเล่าเรื่องโยมที่สามีหายต่อสิ ท่านยังอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับสตรีผู้นั้น เมื่อตอนบ่ายเขามาหาหลวงพ่อนะสิ พาผัวเขามาขอบคุณหลวงพ่อด้วย ผัวเขาเล่าว่าถูกโจรลักพาตัวไปอยู่ต่างจังหวัด จะให้เขาเขียนจดหมายมาเรียกค่าไถ่จากเมีย เขาก็ไม่ยอมเขียน โดยอ้างว่าเมียเขาไม่มีเงินมาไถ่ตัวเขาแน่ เพราะต้องเลี้ยงลูกตั้ง5 คน ถ้าต้องไปหยิบยืมใครมา เขาก็ไม่อยากกลับมาใช้หนี้ จึงยอมตายดีกว่าจะให้ลูกเมียต้องเดือดร้อน โจรก็กักตัวไว้ แล้วก็ใช้ทำงานอย่างกับทาส กินก็อดอดอยากอยาก พออยู่นานไป โจรก็ชักจะเชื่อว่า เขาไม่ยอมให้เมียมาไถ่ตัวแน่ ก็เกิดสงสาร ปล่อยตัวมา ผมว่าเป็นเพราะหลวงพ่อแผ่เมตตาไปให้มากกว่า หรือหลวงพี่ว่ายังไง เณรป้องถามหลวงพี่ ก็ไม่รู้จะว่ายังไง หลวงพ่ออาจเป็นผู้วิเศษจริงๆก็ได้ ดูอย่างเรื่องโยมจากบางนาที่หลวงพี่เป็นคนอ่านให้ท่านฟัง โยมเขามาขอให้ท่านแผ่เมตตาให้ลูกจะไปเรียนเมืองนอก และเขาจะไปส่งทั้งครอบครัว หลวงพ่อท่านบอกรายนี้ช่วยไม่ได้ กุศลไม่พอ ท่านบอกพรุ่งนี้เครื่องบินตก จะพากันตายทั้งครอบครัว ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ แบบนี้จะเรียกท่านว่าอย่างไร ถ้าไม่ใช่ผู้วิเศษ จริงไหม จริงครับ เณรป้องสนอง เงียบกันไปครู่หนึ่ง พระเจริญก็ถามขึ้นว่า เณรเคยขอพระท่านไปแจกญาติโยมไหม เคยครับ แต่ท่านไม่ให้ ท่านบอกว่า คนที่เธอจะไปแจกน่ะ เขารู้จักหลวงพ่อสดไหม เขารู้ไหมว่าหลวงพ่อสอนอย่างไร วัดปากน้ำอยู่ที่ไหน ถ้าเขาไม่รู้อย่างนี้ แจกไปก็ไม่เกิดประโยชน์ เสียของเปล่าๆ ท่านว่าอย่างนี้ครับ งั้นหรือ ท่านก็มีเหตุผลของท่านนะ เอาละนะ หลวงพี่จะขอนั่งภาวนาบ้าง เณรล่ะ จะนั่งเป็นเพื่อนหลวงพี่ หรือจะเข้าห้องจำวัด แต่คิดว่าคงจะไม่เอาไฟมาลนคางหลวงพี่นะ ท่านรีบพูดดักคอไว้ก่อน ผมไม่สร้างกรรมใหม่หรอกครับหลวงพี่ จะพยายามใช้กรรมเก่าให้หมด กรรมใหม่ไม่สร้างอีก จะได้ตัดขาดจากวัฏฏะสงสาร เณรวัย12พูดจาเกินอายุ ดีแล้ว แม้ถ้าตอนหลวงพี่อายุเท่าเณร แล้วทำอย่างเณรคงจะดีมาก เสียดายที่ประมาทในชีวิต สร้างกรรมทำเข็ญไว้มาก ไม่รู้ว่าชั่วชีวิตนี้จะใช้หนี้กรรม หมดหรือเปล่า ไม่อยากเวียนว่ายตายเกิดอีก ชีวิตมันทุกข์นะเณรนะ เป็นพระเป็นเณรก็ทุกข์ เป็นคฤหัสถ์ก็ทุกข์ เป็นอะไรก็ทุกข์ทั้งนั้น หลวงพี่พูดปลงๆ พรุ่งนี้หลวงพี่จะไปยังไงครับ เณรป้องเปลี่ยนเรื่องด้วยไม่อยากให้จิตใจหดหู่เศร้าหมอง หลวงพี่ว่าจะไปขึ้นเรือเมที่ท่าเตียน เรือพงประจักษ์ ขามาหลวงพี่มาเรือโยง เหม็นขี้ไก่แทบแย่ ต้องนอนดมขี้ไก่อยู่1 วันกับ1 คืน จึงถึงท่าเตียน พระหนุ่มยังรู้สึกเหมือนว่า กลิ่นของมันวนเวียนอยู่แถวปลายจมูก ถ้าเช่นนั้นผมจะนั่งเป็นเพื่อนหลวงพี่นะครับ จะนั่งกันกี่ชั่วโมงดี เณรน้อยถาม นั่งไปจนถึง2 ยามดีไหม พอได้ยินเสียงเคาะเกราะบอกเวลาค่อยออก พระหนุ่มเป็นคนเสนอ ตกลงครับ แต่ผมไม่ได้ยินหรอกครับ เพราะเวลาที่นั่ง จิตมันจะดิ่งลึกลงไป ไม่รับรู้อะไรทั้งสิ้น ก็หลวงพี่เอาเทียนมาลนผม ยังไม่รู้เลย เณรป้องเล่าประสบการณ์การปฏิบัติของตน อย่างนั้นหรือ แสดงว่า จิตเณรแน่วแน่ถึงขั้นฌานแล้ว พระหนุ่มวิจัย ท่านไม่บอกว่าตัวท่านเองก็เคยได้ฌานสมัยที่อยู่กับหลวงพ่อเดิม แต่เพราะไม่ได้รักษาองค์ฌานไว้ ฌานจึงเสื่อม คงจะเป็นอย่างนั้นกระมังครับ เพราะเวลาผมจะนั่ง ก็จะกำหนดใจว่า จะออกเวลาเท่าไหร่ พอถึงเวลาที่กำหนดก็จะรู้สึกตัว ถ้าเช่นนั้นก็ลงมือปฏิบัติกันเถอะ จะได้ไม่เสียเวลา ตกลงกันดังนี้แล้ว พระหนึ่งองค์กับเณรหนึ่งรูป จึงพากันนั่งภาวนาด้วยการกำหนดสัมมาอรหัง อยู่ที่หน้าห้องของตน ฉันภัตตาหารเช้าเสร็จแล้ว พระเจริญจึงไปกราบลาหลวงพ่อสดอีกครั้ง จากนั้น จึงมาลงเรือเพื่อไปต่อรถเมล์ขาวที่ตลาดพลู เณรป้องมาส่งถึงท่าน้ำ พระเจริญหยิบปัจจัยออกมาจากย่ามหนึ่งชั่ง มอบให้เณรไว้ใช้ในยามจำเป็น ท่านเข้าใจความเป็นอยู่ของเณรว่าค่อนข้างอัตคัดขัดสน เพราะญาติโยมส่วนใหญ่ มักจะทำบุญแต่กับพระ พระจึงมีความเป็นอยู่ดีกว่าเณร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของขบฉัน หรือปัจจัยสำหรับใช้สอย พระบางรูปถึงกับมีเหลือเฟือจนกลายเป็นความฟุ่มเฟือย และนำไปใช้ในทางที่ทำให้เกิดอาบัติโทษ ไม่สมควรกับสมณเพศ เช่นนำไปออกเงินกู้ นำไปซื้อสลากกินแบ่ง เพราะหวังรวย บางรูปก็นำไปซื้อของกำนัลไว้แจกพวกสีกาสาวๆ เลยประพฤติผิดพระวินัยกันยกใหญ่ ในที่สุดก็ต้องสึกหาลาเพศออกไปมีครอบครัว ส่วนพวกที่ไม่ยอมสึก ก็ทำให้สมณเพศต้องมัวหมอง ทั้งๆที่ครองผ้าเหลือง เรือแล่นมาถึงตลาดพลู พระเจริญขึ้นจากเรือ เดินมาที่ท่ารถเมล์ขาวของบริษัทนายเลิศ รถเมล์กำลังจะออก ท่านจึงรีบขึ้น แต่ไม่สามารถหาที่นั่งได้ ด้วยว่าคนนั่งกันเต็ม ครั้นจะลงไปรอขึ้นคันใหม่ ก็เกรงว่า จะไม่ทันเรือเมล์ ไม่เป็นไร ยืนก็ได้ เดี๋ยวคงมีญาติโยมที่ใจบุญ เขาลุกให้นั่งหรอก ท่านปลอบใจตัวเอง รถเมล์ออกจากท่า แล่นไปตามถนน ซึ่งค่อนข้างขรุขระ พระหนุ่มสะพายย่ามไว้บนบ่า มือหนึ่งโหนรถเมล์ อีกมือหิ้วลังกระดาษบรรจุเครื่องอัฐบริขาร พอรถแล่นมาถึงวงเวียนใหญ่ คนก็ขึ้นกันจนแน่นรถ อย่าว่าแต่จะหาที่นั่ง แม้ที่ยืนก็หาแทบไม่ได้ เสียงกระเป๋ารถที่อยู่ข้างหน้า ตะโกนบอกผู้โดยสารให้ถอยเข้าไปข้างหลัง กระเป๋ารถที่อยู่ข้างหลังก็ตะโกนบอกให้ผู้โดยสาร ร่นขึ้นไปข้างหน้า จนคนถูกบอกไม่รู้จะปฏิบัติตามอย่างไรถูก พระเจริญรู้สึกเมื่อยจึงเปลี่ยนมือข้างที่หิ้วลัง มาโหนรถเมล์ ส่วนมือที่โหนรถเมล์อยู่เดิม ก็เปลี่ยนมาหิ้วลัง สับเปลี่ยนอยู่อย่างนี้ไหนจะระวังตนไม่ให้ไปถูกกับสีกาอีกเล่า พวกคนที่นั่งก็ใจร้ายใจดำ จะลุกให้พระสงฆ์องค์เจ้านั่งบ้างก็ไม่ได้ ท่านนึกตำหนิผู้โดยสารที่นั่ง พวกที่ยืนก็ช่างกระไร จะช่วยเราหิ้วลังบ้างก็ไม่ได้ ตำหนิคนนั่งแล้วก็ตำหนิคนยืน รถวิ่งมาถึงวงเวียนเล็กเป็นเวลาเดียวกับที่สะพานพุทธเปิด รถที่จะข้ามไปฝั่งพระนคร จึงต้องจอดรอ เช่นเดียวกับรถจากฝั่งพระนครที่จะข้ามมาฝั่งธนบุรี ทุกนาทีดูเหมือนผ่านไปอย่างเชื่องช้า คนที่นั่งรู้สึกเบื่อจึงพากันหลับเสียส่วนมาก คนที่ยืนไม่มีสิทธิ์หลับ โดยเฉพาะพระภิกษุที่หิ้วลังมือหนึ่ง โหนราวรถเมล์อีกมือหนึ่ง ท่านรู้สึกอึดอัด ร้อน และกระหายน้ำ ขาทั้งสองแข็งเกร็ง ราวกับท่อนไม้1 ชั่วโมงผ่านไป ท่านถึงกับขาสั่นพับๆ ด้วยเมื่อยซะจนแทบทนไม่ไหว ไหนจะกังวลว่าจะไปไม่ทันเรือเมล์อีกเล่า ช่วงนาทีวิกฤตนั้น ท่านนึกถึงหลวงพ่อสด หลวงพ่อช่วยลูกด้วย จะทนไม่ไหวแล้วครับ ภิกษุหนุ่มไม่รู้ที่จะทำอะไรให้ดีไปกว่านั้น จึงยืนกำหนดสัมมาอรหังไปเรื่อยๆ สะพานปิดหลังจากที่เปิดให้เรือสินค้าขนาดใหญ่ แล่นผ่านไปแล้ว รถราที่ติดกันเป็นแถวยาวเหยียด เริ่มเคลื่อนตัวอย่างช้าๆ พระเจริญยังไม่ยอมหยุดกำหนดสัมมาอรหัง และดูเหมือนว่าความทรมานทั้งหลายค่อยเพลาลง เมื่อรถแล่นมาถึงกลางสะพาน เป็นเวลาเดียวกับที่จิตของท่านตั้งมั่นเป็นสมาธิ จากนั้นก็รู้สึกเย็นวาบไปทั่วสารพาง แสงสว่างไสวปรากฏขึ้นในมโนนึก และท่านก็เห็นตัวเองเดินอยู่ฝั่งพระนคร ถือลังไว้ด้วยมือขวา แสงสว่างจ้าจับอยู่รอบๆตัว เอ๊ะนั่นตัวเรานี่นะ ทำไมถึงไปเดินอยู่ที่ฝั่งโน้นได้ ท่านสงสัย ผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่ข้างๆท่าน และท่านก็รู้ด้วยจิตว่า เขาเป็นคนสิงห์บุรี กำลังจะไปขึ้นเรือเมพงประจักษ์ที่ท่าเตียนเหมือนกับท่าน ภิกษุวัย 25 มองร่างของท่านที่มีแสงสว่างไสวพุ่งออกมาจากกาย และบอกตัวเองว่า อ้อ นี่เราสำเร็จธรรมกายแล้วหรือนี่ โธ่เอ้ย มาได้บนรถเมล์นี่เอง ท่านนึกอย่างยินดี ทันใดนั้น ผู้คนที่นั่งเก้าอี้มองมาเห็นท่านยืน จึงต่างแย่งกันลุกให้ท่านนั่ง นิมนต์พระคุณเจ้านั่งครับนิมนต์ ไม่เป็นไรจ้ะโยมขอบคุณ อาตมาจะลงที่ท่าเตียนนี่เอง จวนถึงแล้ว ท่านบอกพวกเขาพลางนึกในใจว่า แม้ปล่อยให้เรายืนเป็นชั่วโมงจนขาแข็ง พอเห็นเราได้ธรรมกาย รีบลุกให้นั่งกันใหญ่เชียว จ้างก็ไม่นั่ง เมินซะชาติหนึ่ง พระหนุ่มถือโอกาสเล่นตัว นานนักหนาแล้วที่ไม่ได้ทำอย่างนี้